ป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่า ศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประลาดไป
สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย ทุกครั้ง ที่ผมมาเวทีนี้ ก่อนที่ผมจะพูด ผมจะมีความรู้สึกตื้นตัน น้ำตามันจะไหลทุกครั้งครับ ที่บอกว่า น้ำตาจะไหลนั้นเนี่ย เพราะที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ ที่พวกเราเคยต่อสู้กันมา ไม่ใช่เฉพาะ แค่ขณะนี้ แต่มันเป็นมา ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหก สองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งเก้า สองห้าสองศูนย์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เราเห็นมวลมหาประชาชนอยู่เบื้องหน้า ผมก็มองเห็น ผู้คนที่ล้มตายไปอยู่ข้างหลัง กี่ศพต่อกี่ศพ ไม่สามารถ ยับยั้ง ความวีระอาถรรพ์ ของมวลมหาประชาชนของที่นี่ได้ครับ แม้วันนี้ผมจะ สุขภาพไม่ค่อยปกติ แต่เพื่อที่ จะได้แสดงถึงความห่วงใยบ้านเมือง ตามประสาของครูบาอาจารย์ ผมก็อดที่จะขึ้นมาไม่ได้ครับ ถ้า เราจะพูดถึงการปฏิรูปประเทศไทยจากนี้ไป ประเทศนี้ มีปัญหามากมายหลายเรื่อง ที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุง และจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง แต่ในบรรดาปัญหาต่างๆนั้นเนี่ย เราไม่สามารถ ที่จะทำพร้อมๆกันได้หมด ด้วยเงื่อนไขของเวลางบประมาณและกำลังคน ผมพอจะรวบรวม ประเด็นต่างๆจากการที่ เป็นคณะกรรมการปฏิรูปแห่งประเทศไทย เป็นคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปแห่งประเทศไทย ที่มีคุณอนาอนันต์ปัญญารชุน และนายแพทย์ประเวศ วะสีเป็นหัวหน้า ในช่วงที่รัฐบาลประชาธิปัตย์เป็นผู้ที่เสนอจัดตั้งคณะกรรมการเหล่านี้ขึ้นมา เราใช้เวลานานพอสมควร ที่จะสรุป ประเด็นต่างๆที่มันครอบคลุมปัญหาของบ้านของเมืองทั้งหมด ในประเด็นปัญหาทั้งหมดนั้นเนี่ย เราจัดออกมาเป็นห้าหมวดหมู่ ที่จะต้องแก้ไขปฏิรูป เพื่อความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ปัญหาห้าหมวดหมู่นั้นคืออะไรบ้าง ในหมวดหมู่ที่หนึ่ง เราเรียกว่า เรื่องรายได้และทรัพย์สินทรัพยากร เรื่องที่สองเป็นเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของประชาชน เรื่องที่สามคือเรื่องโอกาสของกลุ่มคนและชนชั้น เรื่องที่สี่คือเรื่องอำนาจในสังคม เรื่องที่ห้าเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ วันนี้ ผมไม่มีเวลาพอจะพูดทั้งห้าประเด็นแต่จะขอพูดสองประเด็นใหญ่ๆ คือเรื่อง รายได้ทรัพย์สินและทรัพยากรกับเรื่องอำนาจ ในเรื่องรายได้ทรัพย์สินและทรัพยากรนั้นเนี่ย เรามองในแง่ของเศรษฐกิจ เราก็พบว่าในปัจจุบันนี้ เรายังมีคนที่เรียกว่าเป็นคนยากคนจนไม่มีพอกินไม่มีพอใช้หรือเรียกว่า มีรายได้ ไม่สามารถจะเลี้ยงตัวเองได้เลยเนี่ย ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านคน เราเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นผู้ยากจนอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเราจะรวมถึงพวกยากจนที่ไม่ใช่ยากจนอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่เรียกว่ามีชีวิตต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นะเขามีกันเราไม่มีเขาได้กันเราไม่ได้ นะในลักษณะเช่นนั้นเนี่ย ถ้านับอย่างนี้เรามีถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านคนครับ มีหนำซ้ำ ในขณะที่เราพูดถึงคนยากจน เจ็ดแปด ล้านคนที่ยากจนอย่างสมบูรณ์ กับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านคนที่ยากจนเชิงต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนั้น มันยังมีปัญหาซ้ำเติมที่เราเรียกว่าความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ในความเหลื่อมล้ำทางรายได้นั้นเนี่ย เราก็จะพบว่ารัฐบาลก่อนๆรวมทั้งรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลนี้นะครับ เขามักจะบอกว่าเราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ โดยการเพิ่มรายได้ให้คนจน แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่ก็คือว่าการเพิ่มรายได้คนจนที่เขาทำกันนั้นเนี่ย มันกลับไปเพิ่มรายได้ให้คนรวยมากกว่าคนจน ความเหลื่อมล้ำมันก็ไม่ลด ยกตัวอย่างว่า ถ้าเราจะเพิ่ม รายได้ ให้คนจนสักวันละร้อยบาท ในขณะที่รายได้คนจนเพิ่มขึ้นวันละร้อยบาทนั้น มันกลับไปทำให้ รายได้คนรวยเพิ่มขึ้นวันละแสนบาท ถ้าอย่างนี้เนี่ยคนจนแม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่มันไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำลงไปได้ เหมือนกันเขาบอกว่าเราจะแก้ความเหลื่อมล้ำโดยการยกราคาข้าวให้ชาวนา เราเพิ่มราคาข้าวให้ชาวนาเข้าไปแต่ปรากฏว่า ค่าปุ๋ยค่ายาค่าไถค่าหวานค่าพันธุ์มันกลับเพิ่มเร็วกว่า กลายเป็นว่า ชาวนา มีรายได้ไม่เพิ่มเพราะค่าใช้จ่ายมันเพิ่ม รายได้แท้จริงมันก็ไม่เพิ่มในขณะที่ พ่อค้าปุ๋ยพ่อค้ายา มีรายได้สูงกว่าขึ้นไปอีก ความเหลื่อมล้ำตรงนี้จึงแก้ไม่ได้ และถ้าสมมุติว่าเราจะมองความเหลื่อมล้ำในเชิง ของกลุ่มคน ถ้าในสังคมนี้เราแบ่งกลุ่มคนออกมาเป็นสิบกลุ่ม กลุ่มละ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 เราก็จะพบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยสุดกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่ำสุดนั้นเนี่ย มันมีรายได้ห่างกัน ยี่สิบหก เท่า ความเหลื่อมล้ำเช่นนี้เนี่ย เราติดอันดับท็อป สิบ ของโลกแปลว่าในอันดับสิบประเทศของโลกที่มีความแตกต่างทางรายได้นั้นเนี่ยประเทศไทยอยู่ระดับหกอันดับเจ็ดของโลกทีเดียวนะครับ คราวนี้ ไม่เพียงเท่านั้น เรื่องรายได้ เรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความสามารถของคนด้วย ว่าคนมีความสามารถมากก็อาจจะหารายได้มาก แต่มันมีเรื่องอยู่ประการหนึ่ง มันไม่ค่อยเกี่ยวกับความสามารถของคนเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องทรัพยากร ทรัพยากรของแผ่นดินทรัพยากรของชาติ โดยทั่วไป มันถูกกำหนดมาให้เป็นของคนทุกคนบนแผ่นดินนี้ แม่น้ำป่าเขา ทะเล แร่ธาตุปิโตรเลียมทองคำ สิ่งที่อยู่บนฟ้าสิ่งที่อยู่บนดินสิ่งอยู่ใต้น้ำสิ่งอยู่ใต้ดิน ทั้งหมดนั้น โดยบริบทของรัฐ สิ่งเหล่านั้น มันเป็นของประชาชนทุกคน ไม่ได้เป็นของผู้หนึ่งผู้ใด ทรัพย์สินเหล่านั้นคำว่าเป็นของรัฐะ ไม่ได้แปลว่าเป็นของรัฐบาล รัฐบาลเป็นเพียงลูกจ้างของรัฐเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทรัพย์สินทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะครับ ถ้า เราทำให้ มันเป็นของทุกคน คนยากคนจนทุกคนเข้าถึงแม่น้ำลำคลองเข้าถึงทะเลเข้าถึงป่าไม้ ใช้มันอย่างมีประโยชน์เข้าถึงที่ดิน นี้ก็สามารถถูกนำมาแก้ไขปัญหาความยากจนได้ ท่านเชื่อไหมครับว่า ประเทศไทยเนี่ย เรามีทองคำ อยู่สามสิบแปดจังหวัดณวันนี้มันขุดกันอยู่นะครับ มันมีขนเงินนะครับออกไปปีละประมาณสี่สิบล้านสี่สิบตัน นะทองคำเนี่ยครับมันถูกขนออกไปปีหนึ่งประมาณห้าตันสิบตัน โดยที่ เราเกือบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากทองคำเหล่านั้นเลยนะครับ เราได้ภาษีมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่มันส่งออก ตั้งที่ประเทศอื่นกันก็คิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันเนี่ยเหมือนกันครับพอเราขุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกลิตรที่มันขุดขึ้นมาได้เนี่ยมันกลายเป็นของผู้ขุด ถ้าเราจะนำมาใช้ซื้อกลับมาเวลาซื้อกลับมาเนี่ยก็ขายเราราคาตลาดโลก ทั้งที่ของมันอยู่หน้าบ้านเราแท้ๆขุดขึ้นมาเนี่ยแทนที่เป็นของเรามันก็ไม่เป็นนะครับเพราะอะไรครับเพราะกฎหมายก็เราเขียนไว้เช่นนั้นว่าน้ำมันทุกลิตร เมื่อขุดขึ้นมาแล้วตกเป็นของผู้ขุดนะ ซึ่งตรงนี้เราต้องคิดทบทวนว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะให้ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงกับประชาชน ถ้าเราสามารถทำเช่นนั้นได้นะครับ ผมนั่งคำนวณเล่นๆเนี่ยนะรายได้จากทองคำก็ตามจากน้ำมันก็ตามเราจะมีรายได้ถึงปีละ สามแสนสี่แสน ล้านเลยนะครับ สามแสนสี่แสน ล้านนี่นะฮะ เราสามารถนำมาแก้ไขปัญหาความยากจนของคน เจ็ดแปด ล้านได้ทันที โดยไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยครับผม ทีนี้ ถ้าถามว่า ในปัญหาความยากจนอย่างนี้เนี่ย เราจะแก้ไขปฏิรูปอย่างไร หลักการกว้างๆนะครับความจริงประเด็นต่างๆในเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมได้ทำงานไว้ในงานวิจัยประมาณเจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้นใหญ่ๆหนึ่งร้อยสามสิบสองชิ้นย่อยๆใช้เวลาประมาณสิบสามปี นะทำมันทุกซอกทุกมุมของปัญหาความยากจนนะครับ ในเรื่องของสวัสดิการของความยากจนเนี่ยได้ทำขึ้นมาแล้ว และเคยได้นำเสนอรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ยุคคุณอภิสิทธิ์ซึ่งรัฐบาลก็ได้รับไปเป็นวาระแห่งชาติครับแต่ว่าเวลานำไปขับเคลื่อนผ่านกลไกของรัฐต่างๆเนี่ยมันกลับไม่เกิดประสิทธิผลเพราะว่าข้างล่างมันไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ครับรัฐบาลรับไปก็จริงแต่ว่านโยบายเหล่านี้เวลานำไปขับเคลื่อนแล้วก็ไม่เกิดผลเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ แนวทางกว้างๆว่าเราจะแก้ปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำได้อย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าแนวทางกว้างๆเนี่ยประการที่หนึ่ง เราจะต้องลดต้นทุนค่าครองชีพและต้นทุนการผลิตของประชาชนให้ได้ ประการที่สองนะครับ เราจะต้องเพิ่ม รายได้แท้จริง รายได้เป็นตัวเงินไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา แต่รายได้แท้จริงต่างหากที่เราปรารถนา รายได้แท้จริงแปลว่าอะไรครับแปลว่า แม้เราจะมีจำนวนเงินน้อยแต่เราสามารถซื้อของได้มากนั่นคือรายได้แท้จริง แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินมากแต่ซื้อของกลับได้น้อยนั่นแปลว่าเรามีรายได้แท้จริงลดลงในปัจจุบันนี้นะครับรายได้แท้จริงของคนลดลง ค่าครองชีพของคนเพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นต้นทุนชีวิตเพิ่มขึ้น ทำไมรายได้แท้จริงมาลดลงก็เพราะว่าของมันแพงทั้งแผ่นดินครับผม ยกตัวอย่างรูปธรรมนะครับว่า รัฐบาลที่แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่า เขาได้เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้กับกรรมกรเขาได้เพิ่มราคาจำนำข้าวให้ชาวนา แต่ท่านทราบไหมครับว่าคำว่าการเพิ่มรายได้ค่าจ้างขั้นต่ำนั้นคืออะไร เขาบอกว่าเพิ่มสามร้อย ในร้อยคนนี่นะครับ ที่ยังไม่ได้สามร้อยเนี่ยมันมีไม่ถึงสิบคนครับ ไอ้เก้าสิบคนที่มีอยู่นั้นเนี่ยเป็นพนักงานเก่าเขาได้สามร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันเพิ่มไม่แค่คนสิบคนเท่านั้นเองอีกเก้าสิบคนมันก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับ นะ แต่ แต่กลายเป็นว่าเมื่อเราเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำแบบนั้นเนี่ย มันกลับกดดัน ให้ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นทั่วหน้า เพิ่มขึ้นทั่วหน้าแปลว่า คนที่ไม่ได้เพิ่มค่าจ้าง ก็ต้องรับภาระการขึ้นราคาสินค้าด้วย เพราะอะไรครับเพราะลึกๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับ เขาต้องการเก็บภาษีแวต หรือภาษี บริโภค ภาษีแวตหรือภาษีบริโภคที่เราเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราขายได้ร้อยบาท เราจ่ายภาษีเจ็ดบาท แต่ถ้าเราขายได้สองร้อยบาท เราก็จ่ายภาษีสิบสี่บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามปล่อยสินค้ามันขึ้นราคาไปเรื่อยๆเพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้เก็บภาษีแวต มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการขึ้นค่าจ้างแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการขึ้นค่าจ้างแบบลวงโลกครับ ดังนั้น นอกจากไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำได้แล้วเนี่ย การขึ้นค่าจ้างแบบลวงโลกที่กดดันให้ราคาสินค้าแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย มันทำให้คนทุกคนได้รับผลกระทบ แต่คนที่รับค่าจ้างกันต่ำเพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยกลับเป็นคนจำนวนน้อยในบรรดาคนงานด้วยกันเองเนี่ยร้อยคนเนี่ยนะครับได้ปรับค่าจ้างสามร้อยบาทแค่สิบคนเท่านั้นเองครับเป็นอย่างมากนะฮะ คราวนี้ ค่าจ้าง รายได้ มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ